เอามาแล้วครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าอาเซียนเดือดที่สุดในรอบหลายปี เพราะอินโดนีเซียลุกขึ้นมาฟาดมาเลเซียชนิดไม่เหลือหน้าให้เก็บกลับบ้าน ตัวจุดไฟครั้งนี้คืออดีตประธานาธิบดีอินโด ซูซิโล บัมบัง ยุโดโยโน แกพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่แรงยิ่งกว่าตะโกนว่า มาเลเซียยุคอันวาร์น่าอับอายที่สุดเท่าที่เคยเห็น นี่ไม่ใช่การวิจารณ์ธรรมดา นี่คือการตบกลางสภาแบบไม่ต้องใช้มือ และโยนคำถามแรงๆ ลงกลางโต๊ะว่า อันวาร์ คุณกำลังทำให้อาเซียนกลายเป็นความน่าอับอาย เพราะเข้าข้างกัมพูชาหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้อินโดปรี๊ดแตกคือ มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ไปเชิญโดนัลด์ทรัมป์มาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาภูมิภาค อินโดลุกขึ้นสวนแทบจะทันทีว่า นี่มันอะไรกัน อาเซียนแก้ปัญหาเองไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมต้องไปลากอำนาจนอกเข้ามา สำหรับอินโด นี่คือการทำลายหลักการสำคัญของอาเซียน มันทำให้ทั้งภูมิภาคดูไร้ความสามารถ และทำให้ภาพลักษณ์อาเซียนตกต่ำอย่างมาก แต่เดือดกว่านั้นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ประชาชนอินโดและนักวิเคราะห์เริ่มถามตรงกันว่าทำไมอันวาร์เข้าข้างเขมรหนักขนาดนี้ ถึงขั้นมีคอมเมนต์ประชดแรงว่า จะปกป้องเขมรขนาดนี้ ก็ส่งตำแหน่งรองนายกไปให้อันวาร์มาเลเซียเลยดีไหม เหตุผลที่คนตั้งข้อสงสัยเพราะ พฤติกรรมอันวาร์มันเอนจนจะล้มอยู่แล้ว ไม่ใช่กลาง ไม่ใช่ผู้นำ แต่มันคือการกอดคอเขมรแบบเห็นชัดสุดๆ และนี่แหละครับ จุดที่เรื่องมันพีคขึ้นไปอีกขั้น ในวงการทูตเริ่มมีข่าวลือว่า ระหว่างกัมพูชามาเลเซีย อาจมีดีลลับบางอย่าง ดีลที่ไม่ต้องมีเอกสาร ไม่ต้องมีลายเซ็น แค่ผลประโยชน์ที่เข้าใจกันสองประเทศ แบบที่คนอื่นไม่ควรรู้ บางคนพูดแรงว่า อันวาร์ดูเหมือนมีอะไรติดค้างเขมรอยู่ เลยไม่กล้ามีท่าทีแข็งใส่เขมร ไม่กล้าวิจารณ์ แม้สถานการณ์จะทำให้ทั้งภูมิภาคเดือดร้อน ตอนนี้ในหมู่นักข่าวมีคำใบ้ลอยอยู่หลายคำ ว่าอาจเกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ แรงงาน โครงการพลังงาน หรือดีลการลงทุนที่ถ้าเปิดออกมาจริง อาจทำบางประเทศในอาเซียนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และอาจจะมีความลับบางอย่างหลุดออกมา นี่คือสิ่งที่อินโดมองว่าตำแหน่งประธานอาเซียนควรเป็นกลาง ไม่ใช่เอาไปผูกผลประโยชน์กับใครคนหนึ่งแบบลับหลัง และเมื่อเห็นภาพแบบนี้ อินโดถึงกับฟาดว่า ถ้าจะจับมือกันขนาดนี้ ก็ไปตั้งอาเซียนสองคนกับกัมพูชาเลยดีไหม แรงจนมาเลเซียสะเทือน ในมุมของประเทศอื่นในอาเซียน เขาก็เริ่มตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมอันวาร์ไม่แตะเขมรเลยกำลังซ่อนอะไรอยู่ หรือผลประโยชน์บางอย่าง มันใหญ่พอที่จะทำให้คนเป็นประธานต้องเงียบ ความเงียบของอันวานี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ไฟยิ่งลามหนักกว่าเดิม เพราะยิ่งเงียบ ยิ่งดูผิดปกติ ยิ่งปกป้อง ยิ่งน่าสงสัย ตอนนี้สถานการณ์ทั้งภูมิภาคเริ่มตึง อินโดกำลังลากทุกอย่างขึ้นโต๊ะกลาง พร้อมจะพูดทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ามีความไม่ชอบมาพากล ส่วนประเทศอื่นในอาเซียน ก็เริ่มจับตาดีลลับกัมพูชามาเลที่ว่ากันมีอยู่จริงไหม ใครได้อะไร และใครกำลังถูกหลอกให้เชื่อว่า นี่คือการทำงานของประธานอาเซียน ไฟครั้งนี้ยังไม่จบ อินโดเข้ามาชนเต็มตัว อันวายังไม่ตอบ และดีลลับที่ลือกันนั้นทำให้อาเซียนสั่นทั้งภูมิภาค จากตรงนี้ไป ทุกวินาที ถ้ามีเอกสารหลุด หรือใครหลุดพูดแม้แต่คำเดียว เกมผู้นำอาเซียนอาจเปลี่ยนมือทันที